เรียกใครเบบีอะแฟนไงคะแม่แฟนลูกพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าแฟนเอา้านูผิดอะไรอะผิดที่ลูกมีแฟนไงคะเอา้าก็ตอนมปลายแม่บอกว่าถ้าบรรลุนิติภาวะหนูมีแฟนได้แต่ตอนนี้ลูกยังใส่ชุดนักเรียนนักศึกษาอยู่เลยอะเอา้านูทำไงอะแม่บอกว่ามันยังไม่ถึงเวลาก็ยังไม่ถึงเวลาห้ามมีแฟนยังเลี้ยงตัวเองไม่ได้เลยอะ ตัวเองตัวเองอ้ยแม่สวัสดีค่ะนี่เบสแฟนหนูค่ะไม่นี่นี่คืออะไรลูกก็แฟนนี่แม่ลูกมีแฟนไม่ได้ทำไมจะไม่ได้อะแม่นี่ทำงานแล้วนะทำงานเลี้ยงตัวเองได้แล้วแม่นี่พอลูกมีแฟนลูกก็เสียการเสียงานพากันมั่วพากันสั่วหมดและสำคัญคือ ข้าเงินอะไปเลี้ยงแฟนหมดโอ้ยแม่ไม่ใครจะไปทําอย่างนั้นไม่รู้อะลูกยังไม่พร้อมจะมีแฟนแม่ไม่ให้มีแฟนอย่างนี้เมื่อไหร่หนูจะมีแฟนได้อะคะเมื่อถึงเวลายังยังอืมมินคะ<า>บ้างไหนบ้างว่างไปหาแฟนนะลูกนะเผือวันใดวันหนึ่ง <S <S แม่ตายไปอะ ลูกจะได้มีเพื่อนอยู่จะได้มีคนดูแลให้หนูมีแฟนได้จริงเหรอจริงสิลูกจริงหรอแม่สีิแล้วโอ้ยในที่สุดได้เหรอแม่แมโ่โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังกระเตาะอ,อยู่เลยเนาะ ชอบคนแก่ใช่ไหมลูกไม่เป็นไรอายุเป็นเพียงตัวเลขใช้หัวใจคุยกันแฟนเด็กนเราอะ่ะแม่อะไรไม่ใช่แฟนอ่ะแม่ใครหลานแม่ไงสวัสดีครับคุณยายครับเมื่อไหร่อะ,อะตอนอายุยี่สิบสองอะแม่เอ๊ตอนยี่สิบสอง แม่ห้ามแม่มีแฟนเฉลยลูกว่าแต่ว่าตอนนี้คุณยายอายุเท่าไหร่ละครับ55 55ลบก,กับอายุของแม่40เท่ากับ15บหโอ้แปลว่าคุณยายมีคุณแม่ตอน15บหงนะครับโอ้ยแม่อ,อ้ยแม่แซบ่บเหมือนกันนะเนี่ยได้